ยังอยากดูอยู่เลย
โอเค
วันเสาร์อาทิตย์ด้วย
เออวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาอยากดู
เออวันนี้วัน
ศุกร์เขาอยากดูดึกไง
พรุ่งนี้ตื่นสาย
จิ๊บว่างป่ะพวกเนี้ย
ทำอะไร
ก็พรุ่งนี้พี่กันเนี่ยอยู่ว่างป่ะตอบเลย
ว่าง
บอกว่า ว่างป่ะเนี่ยไม่ใช่พรุ่งนี้บอกไม่ว่าง เออ
พรุ่งนี้คิวคนอื่น
มีเบนซ์ต้องมีจิ๊บดิ ว่างป่ะเนี่ย
อืม
กดดันเลยกดดันเลย
อ๋อไม่อยากมาช่วยพี่กันเหรอ
หิวข้าวอ่ะ
ยังกดในตะกร้าได้อยู่นะคะ
ฮะโอเคตะกร้าตอนนี้นะทุกคนสวัสดีครับตะกร้ายังกดได้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรือทองสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาต present ครับ
ครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยว
เข้ามาใกล้ได้เข้ามาใกล้ได้
อ่ะ ต้องอธิบายก่อนว่าเรือทองเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับเป็นแบรนด์ของเชเองและที่สำคัญเรามีโรงงานเป็นของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานอย.ด้วยนะครับสี่เส้นตอนนี้เรามีเป็นอ่ารสชาติเดียวคือก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ครับมีทั้งหมดสี่เส้นสี่ห่อทั้งหมดนี้นะครับเส้นที่ขายดีจะเป็นสีส้มจะเป็นเส้นเล็ก แล้วก็เส้นหมี่สีแดง แล้วก็ บะหมี่ญี่ปุ่นสีเหลืองแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ไอตัวนี้จะเป็นวุ้นเส้นแบนความพิเศษของเราคือเรื่องรสชาติ จะโดดเด่นมากเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานครบรส
เดี๋ยวเลยต้องอย่างนั้น
ใช่ครับแล้วก็พิเศษอีกก็คือเส้น เส้นแต่ละเส้นเราจะมีความเหนียวนุ่มมากเป็นเส้นอบแห้งไม่ได้เป็นเส้นทอดมันจะมีความเหนียวนุ่มมากกว่าเส้นปกติ มันคือการดึงน้ำออกเฉยๆค่ะแล้วเวลาต้มอ่ะมันจะหนุบหนับเส้นมันจะดีมาก และเข้ากับรสชาติต้องบอกก่อนว่า อ่าปกติอ่าพี่กันทานรสจัดไหม
โอ้จัด
รสจัดเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปอ่ะที่เขาทำเป็นกึ่งสำเร็จรูปอ่ะเขาไม่สามารถทำแบบครบรสรสจัดได้รีวิวใครเคยทานก๋วยเตี๋ยวรีวิว
เต็มแขกเลยเต็มแขกเลย ให้เห็นแขกเต็มเลย
อ๋อครับ
เออโทษโทษโทษ โอเคโอเคมาเออจะได้เห็นแขกเต็ม
หวานมาแล้วพี่
เอาต่อต่อทีมงานเบอร์ทีมงานเบอร์เอามาอ่ะมันต้องเปรี้ยวเผ็ดเค็มว่ะอ่ะโอเคมา
ครบรสมันครบรส
มันต้องครบรส
เหมาะสำหรับคนกินแซ่บเท่านั้นรสจัดเท่านั้นถ้าเกิดแบบคนที่แบบ เขาเรียกชอบแบบจืดๆชืดๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถูกใจเชฟพูดตรงๆเลย
เฮ้ยมั่นใจขนาดนั้นเลยนะ
เชฟมั่นใจครับเพราะว่า เชฟต้องบอกก่อนนะก๋วยเตี๋ยวเรือเรือทองเนี่ยเรามีอายุมา ห้าเดือนนะครับ
ห้าเดือน
เราเพิ่งเปิดแบรนด์มาห้าเดือนแล้วเปิดการยอมรับในรีวิวเยอะมากรีวิวคนทานรีวิวในช่องแบบเยอะมากๆแล้วเป็นแบบ เป็นการเปิดโลกของแบบ เป็นการเปิดโลกของเรือทองของแบรนด์อาหารไทย เชฟบอกเลยว่าเรือทองจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอน จะไปทั่วโลก
อืม โอ
และที่สำคัญมันไปไกลแล้วตอนนี้
้
อืม
สังเกตได้ถ้าเกิดต่างประเทศเนี่ยใครที่ต่างประเทศเจอเรือทองคอมเมนต์ได้เลย มีหลายประเทศมาก เกือบยี่สิบประเทศ
อืม
ห้าเดือนที่ไปขนาดนั้นเลยครับ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่า
โอ้โหสุดยอด
เซอร์ไพรส์คือเปิดตลาดอะเชฟคิดแบบแปลกกว่าคนอื่นนะครับ
เออ
เราไม่ได้เปิดตลาดที่ไทย
เออ
เราเปิดตลาดให้ลูกค้าต่างประเทศได้ก่อน ลูกค้าต่างประเทศก่อนเสร็จปุ๊บเรามาถึงเปิดตลาดที่ไทย
ตอนที่เริ่มจากข้างนอกก่อนค่อยมาเข้ามาที่เราฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เออ
มันแปลกแฮะ
อันนี้เลยแบบความเซอร์ไพรส์เพราะ
อืม
มันแปลก
ว่าตอนเชทำการตลาดทำต่างการตลาดต่างประเทศก่อนแล้วเราก็นึกว่า
น่ากินเนาะ อืม
พอเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่มันอร่อยอ่ะทำไมถึงไม่ขายคนไทยวะ
ใช่
เราก็เลยเริ่มมาที่ออนไลน์ก่อนเป็นสิ่งแรกที่เราทำได้
อืม
ก็เริ่มที่ออนไลน์นะครับ
อืม เออผมอะอยากรู้ว่าห่อหนึ่งเนี่ยมันราคากี่ตังค์
อืม
ห่อหนึ่งปกติซองละสามปกติซองละห้าสิบบาท
อ่าอ่า
เราขายลดเหลือซองละสามสิบห้า
เฮ้ย
วันนี้เหรอ
อ่ะเหลือเอ้ยเหลือซองละสามสิบเก้า
อ่า
ปกตินะครับ
ครับ
แต่มาช่องคุณกันนะครับ เราลดให้พิเศษสิบซองโปรโมชั่นสิบซอง ปกติเราลดอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเราลดลงไปอีกเหลือสามร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ได้สิบซองนะครับ ได้สิบซอง
สิบซองเหลือซองละสามสิบห้าจาก
สิบซองนะครับ
เลือกได้ไหมหรือว่าคละกันไป
คละได้ครับคละได้จะเป็นคละแบบสองเส้น มีอยู่ในตะกร้า
อืม
อันนี้เป็นตะกร้าของพี่กันโดยเฉพาะเลย
อ่
อยากลองเส้นบะห
อันนี้ support มาให้
า
มี่อยากลองเส้นบะหมี่กับเส้นเล็ก
จากซองละห้าสิบใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวจะ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าจากซองละห้าสิบตอนนี้ TikTok ช่วยอีกเหลือ สามร้อยห้าบาทสิบซอง
สามร้อยห้าบาท โอ้โห
โอ้โห ตกซองละสามสิบ
ลดเยอะมากลดเยอะมาก
ลดเยอะโอ้โหนี่ช่วยเยอะแฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
นี่
ผมขอบะหมี่ได้ไหม
อ่า เหมือนรู้ใจครับ
โอ้ยทุกคนดูดิ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
น่ามันน่ากินมาก
แต่ในซองต้องบอกว่าไม่ได้มีลูกชิ้นมีไก่แบบนี้นะ
มีครับไม่มีครับ
อันนี้คือเราเป็นเครื่องเพิ่มนะ
เห็นไหมในไลฟ์เห็นไหม
เออเดี๋ยว เอฟ ซี บอกไม่ตรงปก
ต้องบอกไว้ก่อน
กลิ่นหอมมาก
เอาไปเติมหน่อย
กลิ่นหอมมาก
น้ำซุปแบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับแบบนี้เลย
กระตุกเยอะไหม เอาที่ชาร์จแบตออกก่อนได้ไหมสิบหกเปอร์เซ็นต์ไหวอยู่
อันนี้ถามได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ทำมาทั้งหมดกี่ชามฮะ
ทำมาทั้งหมดสี่
ไม่พอแล้วค่อยว่ากัน
อ๋อสี่ชามก็ยังโอเค
อยากให้ลองชิม
กูคงไม่พอ
สิ่ง
สิบ
อยากชิม
สิ่งที่จะอยากให้โฟกัสคือสองอย่างครับ
เรือทอง
คือหนึ่งคือรสชาติน้ำซุปสองคือความพิเศษของเส้น
ครับ
อันนี้คือพิเศษเราคัดมาจริงเส้นเฉพาะของเราเท่านั้น
อ่ะพี่จิ๊บ
อ่า
อ่ะบะหมี่ลองดูครับบะหมี่
เส้นนี้เส้นนี้ใส่น้ำร้อนได้ไหมหรือต้องลวก
จะรู้สึกได้ อ่ะต้องลวกเท่านั้นครับเอ้ยต้องต้องต้ม
โอเคลวก
ต้องใช้วิธีการต้มครับอ่ะชิมน้ำก่อน
ต้มโอเค
เอาแบบตรงๆได้เลยนะ
คือกลิ่นกลิ่นเนี่ยผ่านสำหรับผมนะผมผมกินเตี๋ยวเรือ
อ่าครับ
อย่าไปรอช้า
ครับลองครับ
โทษนะฮะ
เข้มข้นไหมครับ
อืม
สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องรู้สึกเลยหลังจากหลังจากการชิมนะ จะต้องรู้สึกว่านี่เหรอคือ
หอมมาก
ก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูป เพราะรสชาติอะเราคัดสรรมาเราทำมานานมากรสชาติครับ
อืม
เรามีอายุมาสี่เดือนก็จริงสี่เดือนห้าเดือนก็จริง
คือรสเขาเข้มข้นนะ
เหมือนกินที่ร้านเลยไหม
แต่เราเรื่องรสชาติ
อืมจัดจ้านเลยอ่ะ
ลองครับลองครับ
อุ้ย
เขาไม่ออกเผ็ดด้วยนะ
ใช่
เขาไม่ออกเผ็ดด้วยนะ
อันนี้เส้นอันนี้เส้นอะไร
ใช่
อร่อยอ่ะ
ครับ
อันนี้คืออ่าอันนี้ความพิเศษคือวุ้นเส้นแบนครับ
อ๋อการเนี่ยวุ้นเส้นแบน
ปกติวุ้นเส้นทั่วไปอ่ะจะเป็นวุ้นเส้นเส้นกลมๆ
ต้องเหนียวเลย
อร่อยว่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่
อ่าซองสีน้ำเงินซองสีน้ำเงินวุ้นเส้น
ดีเลยอ่ะ
เออแปลกดีว่ะ
ปกติมันจะเป็นเส้นสีอ่าเส้นกลมๆถูกไหมครับมันจะมีความอืดมันจะมีความยุ่ยเปื่อยง่ายแต่ของเราอ่ะจะเน้นความเหนียวนุ่มของเส้นโดยเฉพาะสังเกต
เหมือนกินที่ร้านเลยอ่ะ
เออ
ได้ทุกเส้นเลยของเราจะมีความเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่หาได้ยาก เส้นต้องหนึบมาก
ผมส่วนตัว นะผมให้ ผมชอบก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้โหขอบคุณ
อืม
อร่อยมาก
ครับ
อืมอืม
อย่าลืมนะครับนี่คือ
แล้วเส้นไม่เละเลยอ่ะ
ไม่เละเลยครับนี่คือเป้าหมายของเราครับเพราะว่าเป้าหมายเราคือ
เข้มข้นอ่ะทุกคนมันมีรสชาติมันไม่ได้จืดมันไม่ได้เป็นน้ำใสๆมันไม่ได้เป็น feel แบบ แบบ ออกเส้นมาแล้วจืดๆอ่ะไม่ใช่อ่ะมันมีรสชาติ
เออ เออ
อือละอือจริงๆอือเลย
อืม
คือน้ำลายตาม
อือเลย
ก็เล็กเหรอ
เล็ก
เป้าหมายเราคือก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ตัวท็อปเขา
ก๋วยเตี๋ยวเรือเป้าหมายเราคือจะให้
อร่อยมาก
อร่อยตั้งแต่ที่บ้านเลย อร่อยได้ในบ้านเลยอร่อยเพียงสามนาที
ให้ทุกคนดู
เออคือน้ำเขาอร่อยอยู่นะ
ทุกคนเส้นไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะอันนี้เราก็ไม่มีเละไม่มีอะไรเลยคือเส้นนุ่มเหนียวนุ่มอร่อย รสชาติเหมือนไปกินที่ร้านเลยนะคะเนี่ย
อืม เออ feeling
ใช่ครับใช่
จริง
ไม่ต้องปรุงเลย
ครับ
อันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
ไม่
อ่าอันนี้ไม่ปรุงเลยใช่ไหมครับ
ที่ตื่นแน่อันนี้ไม่ได้ปรุงไม่ได้ปรุงใช่ไหม
ไม่นี่อันนี้ใส่
ไม่ได้ปรุงครับ
อันนี้ใส่ผมกี่ห่อ
อันนี้หนึ่งห่อครับ
อุ้ยเยอะ
นั่นเหรอ
เฮ้ย
มาก
อันนี้หนึ่งห่อครับหนึ่งห่อครับ
เฮ้ยหนึ่งห่อได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
หนึ่งห่อได้เยอะครับได้เยอะ
แล้วแล้วเครื่องปรุงนี่ใส่ผมกี่ห่อ
หนึ่งห่อเท่านั้นครับ
เอาล่ะ
อืม
พอดีหนึ่งหนึ่ง portion ทั้งหมดเลยครับ
จริงๆกับ
ได้หนึ่ง portion ทั้งหมดเลยครับ
feeling นะประมาณนี้คิดว่าแบบเหมือนเวลาเราใส่กินสำเร็จรูปเราต้องใส่สองสามห่อ
อ่าใช่
ใช่
ให้มันเข้มข้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เอานี่ห่อเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เอาจริงนะปกติผมชอบกินไอ้เนี่ยปอปออะไรพี่ไอ้
ปอประทีป
ปอปอกุ้งเผาผมชอบกินปอกุ้งเผา
ประทีป
โอ้เดี๋ยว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 
ไม่ผมไปดูคาราบาวมันก่อน
คนละปอหรือเปล่า
อ๋อ
พูดให้ฟังว่าผมดูคาราบาวมา
อ่าอ่าอ่า ไม่กล้าพูดถึงแบรนด์อื่นเลย อันนี้ต้องบอกตรงว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือตอนนี้ของเราอ่ะไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลยแต่ถ้าเกิดถามเครื่องหมายฮาลาลนะตอนนี้เรากำลังขออยู่
ค่ะ
เรากำลังขออยู่เพราะว่าการขอเครื่องหมายฮาลาลนะต้องขอตั้งแต่วัตถุดิบทุกชิ้น
อ๋อ
เลยนะครับพอขอเสร็จปุ๊บเขาให้เอกสารเราเราถึงจะมาทำฮาลาลที่ product ได้ณ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ขอครบได้ครบหมดทุกตัวแล้วเหลือแต่ขั้นตอนการขอขึ้นที่ product ครับน่าประมาณสักเดือนสองเดือนนี้ครับแต่ถ้าเกิดไม่
อืม
อ๋อ
สบายใจพูดตรงๆได้เลยว่าเออยังไม่ต้องซื้อก็ได้เดี๋ยวรอตอนเครื่องหมายฮาลาลก็ได้เพราะเรื่องศาสนามัน sensitive
สบายใจเหอะ
เอ
เชเข้าใจเชเข้าใจ
อเนี่ยเขา
ใช่ใช่
เชเข้าใจครับ
ค้าขายจริงใจ
ใช่ใช่ใช่
ค้าขายจริงใจนะ
เชเข้าใจเชเข้าใจ
รีวิวที่จริงใจ
รอให้มีก่อน
ใช่เราก็มีก่อนถ้าเกิดไม่สบายใจอ่ะ
เออ
ครับ
มันเรื่องศาสนามัน sensitive นะเชมอง
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้มากกว่า
ครับ โหแต่อร่อยเลยอร่อย
เฮ้ยโอเคเลยอร่อยเลย
อร่อยกว่าเราปรุงเองอีกนะเนี่ย
อร่อยครับ
จริง ไม่ต้องปรุง
เออ
นี่ไม่ได้ปรุงเลยนะ
เลยเรากินได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
นี่ปรุงเองไม่อร่อยขนาดนี้นะ
อร่อยอร่อย
อืม
ทุกคนลองไป test ดูนะอันเนี้ย
อืม
ตอนแรกผมคิดว่า ใส่น้ำ แล้วก็ใส่หลายห่อให้ผมกิน
อ่าฮะ
แต่นี่ห่อเดียว
ห่อเดียวครับ
อืม
เข้มข้นเลย
ห่อเดียว
เฮ้ยเข้มข้นเลย
ต้มห่อต่อห่อเลยครับ
ออกรสชาติดีเลย
ครับ
ก็หอมด้วย
ไม่เคยกินแล้วแบบมีอาจารย์ยอดนั่งพูดข้างๆเลย
แต่ใส่น้ำเยอะอะก็ยังเข้มข้นอยู่นะทุกคน
ใช่ครับ
อร่อย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือของเรามันมีความพิเศษของว่าเวลาเราขายเชจะขายแบบนี้ครับถ้าเกิดคนที่ชอบแบบรสจัดทานรสจัดได้ใส่ทุกอย่างที่อยู่นี้ใส่พริกเครื่องปรุงได้ใส่ทุกอย่างได้แต่ถ้าเกิดทานรสจัดไม่ได้แค่ไม่ต้องใส่พริกเครื่องปรุงก็อร่อยไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์
ครับ
นัวอร่อยมากรสชาติเข้มข้นจัดจ้านจริงๆ
เออทำต้องทำอย่างนี้ทำต้องทำเข้มข้นอย่างนี้
เชแนะนำเลยครับ เข้มข้นนะ
จริง
ถึงเครื่อง
อิ่ม
ครับ
อืม
เขาก็เลยต้มสองห่อ
เป็นไงฮะ
ผลสุดท้ายคือเขากินไม่หมดเพราะมันได้เยอะมาก
อืม
อืมอืม
อย่างที่เชบอกแล้วเชไม่ไม่ไม่ได้อวยแต่เป็นรีวิวจากลูกค้าลูกค้าต้อง
สิบ พอได้อยู่ได้
มาบอกว่าแบบมันได้เยอะมากจริงๆเยอะจริงครับ
สิบใช่ไหม สิบเปลี่ยน
เฮ้ยได้เยอะได้เยอะทุกคน
เอาสิสิบหก
ได้เยอะ
ได้เยอะถ้าตอนนี้สามสิบบาทเอาง่ายๆถ้าซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างนอกเนี่ยผมว่าได้ได้น้อยกว่านี้
สามใช่
มีได้น้อยกว่านี้
สามสิบถ้าไม่มีแล้วพี่
ถ้าราคาตอนนี้นะสามสิบบาทนะตอนนี้ TikTok ช่วยเหลือสามร้อยห้าบาท สิบซอง สิบซองสามร้อยห้าบาทผมว่าถ้าซื้อ ข้างนอกก็ได้ได้น้อยกว่านี้ วันนี้เส้นอะไรมาเยอะเลย
ซองละ สามสิบบาทนะคะ
มีมีลูกค้ามาคอมเมนต์ว่าไงรู้ป่ะครับเขาบอกว่า
ว่าไงฮะ
สามารถซื้อไปแล้วไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลย
เฮ้ย
อุ้ย
ราคาเนี้ยต้นทุนตกซองละสามสิบบาทเอง
เครื่องไม่ได้ร้อน แอปมันแหลก
อันนี้จริงๆเพราะเขาคอมเมนต์
อืม
ออกแล้วเข้าใหม่เหมือนเดิม
เวลาแบบอะไรเงี้ยว่าเออมาเปิดร้านได้เลยนะเนี่ยซื้อไปต้นทุนไป
เดี๋ยว
เห็นด้วยนะ
ไปทำได้ใช่
ขอปิดเปิดใหม่แป๊บนึงได้ป่ะ
ใช่
ครับ
ไม่ได้ปิดยอดนะปิดแค่แบบพับจอแล้วกลับเข้ามาใหม่อ่ะ ปิดแค่แบบพับจอแล้วกลับเข้ามาใหม่อ่ะ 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 ปิดแค่แบบพับจอแล้วกลับเข้ามาใหม่อ่ะ
เตอร์
งั้นเราเปลี่ยนจากเครื่องเนี่ยเป็นเนื้อวัวเป็นเนื้อหมูอะไรด้วยนะ
เอ่อ
ได้ได้ครับได้ครับ
แบบโอ้โหนี่เข้าล็อกเลยอะเป็นเนื้อวัวนะ
นี่
อย่างที่
ใช่
ใส่ผักหน่อยนะ
บอก
กด
ใส่เนื้อสัตว์เพิ่ม
ใส่
กดสลับอันอื่นไปก่อน
เลย
ชิ้นอย่างที่เราต้องการหน่อยนะ
กดอันขวาก่อน เออด้านซ้ายต่อหน่อย
ทานเนื้ออะไรได้หมดเลย เชแนะนำเลยครับ
โอเค
มีเป็นเชแนะนำว่าจะเป็นเมนูที่ติดไว้อยู่บ้าน
อ๋อ ฟิปฟิป
หิวเมื่อไหร่ก็จัดได้เลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสั่งไปเดี๋ยวผมรีวิวให้ด้วยเดี๋ยวผมรีวิวให้ด้วยผมชัอบมาก
ขอบคุณคร บขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวส่ง
ได้ไหม
อร่อยมาก
ให้รีวิวเดี๋ยวส่งให้รีวิวเลยครับ
ได้นะครับได้ครับ
เนี่ยเส้นกับน้ำดูดิทุกคนผมซดน้ำหมดเลยน้ำอร่อย
อร่อยจริงครับ
นี่นะยิ่งถ้าใครจะไปต่างประเทศนะติดกระเป๋าไปนะทุกคนมีของอร่อยให้กินตลอดทริปอะ
น้ำอร่อย
โอ้โหน้องหมิวสุดยอด
จริง
ดูคนอาปาเช่
เวลาเราไปต่างประเทศอะพี่มันหิวอาหารไทยอันเนี้ย
ดูคนอาปาเช่กินดิ
ใช่
ควรติด
นี่นี่ไม่อยากแทะไก่นะ
เฮ้ยวันนี้เรามีของกินแบบนี้มา work ๆก็ดีนะทุกคนกดตะกร้าอันนี้อร่อยอยู่อร่อยเลย
อร่อยเลย
ครับขอบคุณครับ
ชอบมาก
หอม
หมดเลยอ่ะอร่อยจริง
น้ำหอมเส้นเนี่ย
ครับ
นี่ผมกินไปพักนึงเส้นยังไม่ครึ่งเลย
ใช่ใช่
ให้เยอะ
เยอะครับ
ให้เยอะผมบอกให้ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกนะตอน
นี่
อายุ
นี้ถ้าถ้าราคากดตอนนี้นะวัดกันราคานี้นะสามร้อยห้าบาทนะผมว่าได้ได้อันนี้ได้เยอะกว่าเดี๋ยวเรือนะ
อืม
แล้วก็มีคำถามนะจากคุณอภิเชษคือว่า
อยู่ตอนเที่ยงคืน
อายุเยอะไหม
อายุ shelf life มันอยู่ได้หนึ่งปี
หนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วก็ล็อตที่เราผลิตกันณตอนนี้ที่จะส่งอะล็อตผลิตวันที่สิบห้านะคะ
อืม
ครับ
ที่ผ่านมาวันที่สิบคือล็อตใหม่
เก็บได้ปีหนึ่ง
ของใหม่จะไหนไม่จัดเลย
ไม่ได้แบบ โอ้จะหมดอายุแล้วเรามาไม่ครับเราเป็นโรงงานนะครับเราคือโรงงานนะครับ
อ่าเนี่ย ผมเจอเยอะเลยไปบางทีเนี่ยไปเที่ยวยุโรปไปอะไรเงี้ยบางคนกินอาหาร ยุโรปไม่ได้ไงเนี่ยพกอันนี้ติดเอาไปในกระเป๋าก็สบาย
ไปกินได้เลย
ใช่ใช่
พกไปยุโรปผมบอกให้นะ ผมเคยไปลองกล้ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือก๋วยเตี๋ยวที่ต่างประเทศนะ โดนครับของเราไม่มีอันไหนที่สู้ของเราได้เลยนะที่เราไปกินน่าจะมีอร่อยกว่า แต่ถ้าเราติดไปอย่างนี้นะ ผมว่าเรากินขาดอย่างนี้กินขาดอืม
สบาย
สบายเลย
อืม
จริงๆ ถ้าดูแต่ถ้วยอย่างเงี้ย ตอนแรกวาดภาพว่ามันจะต้องเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวแบบอุ๊ยอะไรมายกมานะ แต่จริงๆ ไม่ใช่ทุกคน มาแค่ห่ออย่างเงี้ย คือทำง่ายมาก ถ้าทำที่บ้านก็คือเติมเนื้อสัตว์อะไรนิดหน่อยอร่อยเลย
เราไลฟ์อีกหลายวันใช่ไหมให้แกมาทุกวันได้ไหมรอบนี้
ได้ได้เชฟเชฟ support ได้นะเชฟเชฟ support ได้นะเชฟ support ได้นะ
ให้แกมาทุกห้าทุ่มเที่ยงคืนนะมาเวลาเนี้ย
แม่ค้านะคะ
ได้นะเชฟ support
แม่ค้านะคะ อร่อยชอบ
อืม
โอ้โหดูซนน้
อืมทุกคนดูผมกินผ่านครับผ่าน
ำชื่นใจขอบคุณครับ
ผ่าน
ขอบคุณครับ
สุดยอด
น้ำหอมเลย
จะเป็นกระทะเลดี้ทุกคนให้ผ่านหมดเลย
โอ้
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับฝากเหรียญทองไว้ด้วย
อร่อยมากทุกคนกดตะกร้า
กดตะกร้าขอบคุณครับ
สิบซองสามร้อยสามร้อยห้าบาทได้สามร้อยห้าสิบกลับมาสามห้าสิบเลยฮะ
สองสิบครับ
แล้วสามร้อยห้าบาทหมด
ร้อยอยู่ค่ะ
มีสามร้อยอยู่
บางท่านอาจจะได้ไม่ราคาเท่ากัน
อ๋อยังมีอยู่สามร้อยมีอยู่
โค้ดก็จะได้สามสามสิบแปด
กดตะกร้าทุกคน ลองวันนี้มีแต่ของใหม่ ๆ ที่เป็นอาหารที่แบบแปลกๆเงี้ย มาน่าสนับสนุนนะของไทยด้วยแต่ทุกคนเนี่ยวันนี้เราสนับสนุนเขาต่อยอดเขาโตได้เนี่ย ของตรงนี้ออกไปทั่วโลกเนี่ยไม่อายใครนะ
ไม่อายใคร
อืม
ทุกคน
ชื่นใจ
ทรง
ฉีกซองเลยข้างในมีอะไรบ้าง
อ่ามา
ฉีกเลย
เฮ้ยเจ็ดชาร์จแบตหน่อยมองไม่เห็นแล้วสองเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
เออนี่
มันมาเร็วจังวะ
เส้นเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปลวก
เออ
อ่ะก่อน
ดีนะมองเห็น
ก่อนที่จะฉีกซองเชบอกความพิเศษหน่อยเชลงทุนถึงขนาดซองสังเกตได้ถ้าจับซองจะรู้สึกได้ว่าซองมันหนากว่าปกติ
ถูก
เราใช้แบบซองแบบตัวสำหรับอาหารโดยเฉพาะและซองหนากว่าปกติ เพื่อหน้าตากว่าจะดูอ่ะข้างในมีอะไรบ้าง
ว้าว
อ่ะอันนั้นเป็นเส้นวุ้นเส้นแบนนะครับ เป็นวุ้นเส้นแบน
ประเทศไทยเลยเนี่ย
นะครับ มีห้าอย่างข้างใน
ทำอย่าง
พกไปไหนก็ได้ครับข้างใน
ทำอย่าง
พกไปไหนก็ได้ครับข้างใน
ทำอย่าง
พกไปไหนก็ได้ครับอ่าน้ำเครื่องเทศพริกเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวให้ด้วย แล้วตัวที่ทำให้น้ำมันเข้มข้นก็คืออ่ากะทิผงตัวนี้จะทำให้น้ำเข้มข้น
อืม
อันนี้ครับ แล้วก็จะเป็นเส้นที่เลือกว่าเส้นเลือกเส้นอะไรก็จะได้เส้นอันนั้นเลยได้ทั้งหมดห้าอย่างอันนี้ แล้วก็เวลาทำก็ต้มทุกอย่างเลย แล้วก็กระเทียมเจียวไว้สุดท้าย แล้วต้มเสร็จปุ๊บพอมันสุกใส่เนื้อสัตว์แค่นั้นเองง่ายๆแค่นี้เองอร่อยได้ที่บ้านเลยครับ
เออ work แฮะ
อร่อยได้ที่บ้านเลย
ดูดิดูดินี่เส้นเส้นเล็กนะ
อ่าวุ้นเส้น
วุ้นเส้นแบนอ๋อ
ครับวุ้นเส้นแบนครับ
เนี่ยหน้าตาดี
เสียเวลาเคี่ยวน้ำซุปเองเลย
ไม่ต้องเคี่ยว
อร่อยแล้ว
น้ำซุปครับไม่ต้องเคี่ยวน้ำซุปครับ
เฮ้ยนี่ work อร่อยทุกคนกด
อร่อย
กดตะกร้า work ไหมโอเคไหม
กดเถอะอันนี้อยากให้กด
อร่อยนะ
เชียร์
ได้กินได้กินก็อร่อย
ได้กินใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือให้ขอแบ่งทีมงานกินหน่อยนะ
ได้ได้ครับเดี๋ยว
แบ่งทีมงานกินหน่อยนะ work เลยอ่ะ
ทีมงานคืนน้ำลายประมาณแปดรอบแล้วค่ะ
เออ
เชื่อแล้ว
ผมยังชอบเลยอ่ะเป็นไงใกล้ใกล้เคียงไหมเหลือไง เป็นไงบ้างไปดูข้างหลังนี้ตอนนี้เหลือกี่เจ้าเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งเจ้าค่ะ
เหลืออีกหนึ่งเจ้า
เจ้าใหญ่เลย
พิเศษเลยเหรอ
พิเศษเลยค่ะเจ้านี้คือ
อยากรู้เลยนี้
คนดังเลยเหรอ
ใช่เหรอ
โฟนอินเข้ามาค่ะพี่
ร้องแต่เที่ยงเลย
ใช่ phone in แต่ว่ามีฝากสินค้ามาให้
เฮ้ย
เอาเหรอคนดังเลยเหรอ
ทุกคนต้องรู้จัก
ทุกคนต้องรู้จักเลยเหรอใครวะ
ตัวแม่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ตัวพ่อเลยค่ะพี่
ตัวพ่อเลยโอ้ตัวพ่อโอ้
ย่อออ่ะ
เอาอีกแล้ว
อ้าว
จัดดีที่สุด
ที่อยู่พัทยานะ
ความหล่อแบบขนาดไหนอะสาวกรี๊ดเลยไหมอ่า
ไข่ไว้กัน
เออเฮ้ยโอเคอยู่ดีอยู่ดี
ไม่รู้อ๋อ
แม่คนนี้ลุยดีนะอ้าวงั้นเดี๋ยวรออีกเจ้าหนึ่งแล้วกันนะ
ได้
ได้งั้นวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับยังปักตะกร้าอยู่นะ ทุกคนกดได้นะครับนี่ยังมีคนอยู่ในตะกร้าสี่ห้าร้อยคนนะกดเลยนะครับกดเลยนะครับไอ้อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือผมกินจนอิ่มทุกคนดูทุกคนกินก็อร่อยหมดนะอันเนี้ย
ผมก็แห้งเลยกินแห้งเลย
ต้องอย่างนี้คนลุกยุค